กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดสำหรับสถานการณ์ของ บ้านเมืองหลังจากเมื่อวานนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างตำรวจและกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งย้ายสถานที่ชุมนุมจากสี่แยกราชประสงค์ไปที่แยกปทุมวันนะครับในช่วงค่ำนะครับปรากฏว่าตำรวจตัดสินใจสลายการชุมนุมก่อนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาโดยการฉีดน้ำซึ่งมีทั้งน้ำที่ผสมสีน้ำเงินเพื่อระบุตัวผู้ชุมนุมนะครับและน้ำที่ผสมสารเคมีก็จะทำให้มีอาการแสบคันตามผิวหนังนะครับโดยตำรวจล่าสุดเนี่ยยืนยันว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ได้มีการใช้กระสุนยางหรือว่าแก๊สน้ำตานะครับอาการร้อนคันแสบตามผิวหนังนั้นเป็นน้ำที่ตำรวจยอมรับว่ามีการผสมสารเคมีจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นสารเคมีที่สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าออกส่วนน้ำสีน้ำเงินนั้นเนี่ยนะครับจะมีไว้ใช้สำหรับระบุ ตัวตนของผู้ชุมนุมนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปสรุปสถานการณ์กันแล้วไปดูว่าวันนี้เนี่ยจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไรบ้างและยุทธวิธีของตำรวจจะทำอย่างไรกันต่อไป ย้อนไปดูสถานการณ์ของ เมื่อคืนก่อนคุณผู้ชมครับไปดูภาพกันนะนี่ฮะคุณผู้ชมครับ ภาพของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ชัดเจนครับว่ามีการใช้ รถปราบจราจร เป็นรถคันสีน้ำเงินนะครับที่สั่งซื้อมาจากต่างประเทศมูลค่าว่ากันว่าก็ประมาณยี่สิบห้าล้านบาท นี่ครับ เป็นภาพของการฉีดน้ำเข้าใส่ผู้ชุมนุม แล้วก็มีบรรดา ศิลปินดารานักแสดงหรือว่าคนมีชื่อเสียง ต่างออกมาโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ ต้องการให้ตำรวจหยุด การใช้กำลังกับประชาชนแต่ในขณะเดียวกันตำรวจก็บอกนะครับว่าปฏิบัติการสลายการชุมนุมนั้นเป็นไปตามหลักสากล จากเบาไปหาหนักมีการเตือนผู้ชุมนุมแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ใช้น้ำฉีดนี่ฮะ ได้รับบาดเจ็บกันทั้งสองฝั่งนะฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องยืนยันแบบนี้ฝั่งของตำรวจเองก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูแล้วก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้ได้รับทราบกัน นี่ฮะ หลายคนปวดแสบปวดร้อนที่บริเวณผิวหนังแล้วก็ที่หน้าตาส่วนตำรวจภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็ ผิดคิวนะผิดคิวฉีดน้ำเข้าใส่พวกเดียวกัน ฉีดมาจากด้านหลังกะระยะฉีดผิดนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นภาพรถปราบจราจร ของตำรวจคันสีน้ำเงินนะครับ ตำรวจก็บางส่วนนะครับมีโล่แล้วก็มีกระบองด้วยนะครับ ภาพที่เห็นนี่ชัดเจนนะฮะมีกระบองด้วย แล้วก็สวมใส่หน้ากาก สวมชุดนิรภัยแบบรัดกุมเลยนะฮะ ส่วนภาพที่เห็นก็มีการพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยพาลูกวัยแค่เพียงห้าขวบเนี่ยนะครับไปทำธุระย่านปทุมวันแล้วก็โดนลูกหลง เขายืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้เอาลูกเนี่ยไปเข้าร่วมชุมนุมด้วยแต่ว่าถูกลูกหลง หนูน้อยก็ได้รับผลกระทบแต่ไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ถึงขนาดที่จะได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายแต่ก็มีผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีการผ่าตัดด้วยแต่ว่าอาการไม่ได้รุนแรงถึงขนาดสาหัสหรือว่ามีผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับ ส่วน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขภาพที่เห็นนะครับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางเข้าเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานซึ่งได้รับบาดเจ็บและต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะ ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็น นี่ครับ ไปเข้าเยี่ยมตำรวจซึ่งระบุว่าก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน นี่คือสถานการณ์ล่าสุดส่วนไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็คือ ล่าสุดเนี่ยมีการออกแถลงการจากกลุ่มคณะราษฎรนะครับ กลุ่มคณะราษฎรตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะฮะเพราะว่าแกนนำเนี่ยถูกจับไปเยอะเหลือเกินแล้วพยายามจะบอกว่าตอนนี้ทุกคนคือแกนนำเขาใช้คำว่าแถลงการจากคณะ ราษฎร คณะนี่เขาใช้เป็นวงเล็บนะฮะ แถลงการจากราษฎรถ้าจริงๆต้องอ่านแบบนี้เขาบอกว่าจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อตอนค่ำของวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา เรารับรู้ได้ว่ารัฐบาลและกองทัพตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาชนอย่างสมบูรณ์เราขอประณามทุกการกระทำที่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนและขอประณามทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อม เราขอประกาศว่าเรายังยืนยันที่จะจัดชุมนุมต่อไปในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมหรือว่าวันนี้นะครับขอให้รัฐบาล จะขอต่อให้รัฐบาลจะทำการจับกุมแกนนำของเราไปจนหมดแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงสองวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแกนนำที่แท้จริงนั้นคือประชาชนทุกคนไม่ใช่เพียงคนใดคนหนึ่งประชาชนไม่อาจทนต่อการกดขี่ ได้ฉันใดชนชั้นนำก็ไม่อาจฝืนสายธารแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ฉันนั้นหากรัฐยังคงเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของเราก็พึงก็พึงรู้เอาไว้เถิดว่าเราเองก็ไม่สามารถละทิ้งอุดมการณ์ได้เช่นเดียวกันจากนี้จะไม่มีคณะราษฎรจะมีเพียงแต่ราษฎรเท่านั้นขอย้ำในจุดยืนว่าทุกคนคือแกนนำและขอเชิญชวนให้ทุกท่านที่พร้อมออกมารวมตัวกันอีกครั้งในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกานัดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับนัดกัน สิบหกนาฬิกาแล้วก็บอกว่าขอให้ทุกท่านติดตามรายละเอียดของสถานะของสถานที่อย่างใกล้ชิดเตรียมกายและใจให้พร้อมกับการชุมนุมในวันนี้และรับมือกับการสลายการชุมนุมที่อาจจะเกิดขึ้น นี่ครับคุณผู้ชมครับเขาประกาศนัดกันแล้วนะครับ นัดกันสี่โมงเย็นวันนี้แต่ไม่ได้ระบุสถานที่ ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไร และบอกว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสลายการชุมนุมเดี๋ยวเรารอติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจก็ยืนยันหนักแน่นนะครับบอกว่าห้ามไม่ให้มีการชุมนุมเพราะมีการมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงในพื้นที่กทมห้ามชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าที่ต่างจังหวัดหลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมแฟลชม็อบขึ้นเช่นเดียวกันตอนนี้แฟลชม็อบลามไปหลายจุดทั่วทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชมครับส่วนในพื้นที่หลักอย่างกรุงเทพมหานคร รอตอนสี่โมงเย็นนะครับว่าจะมีการชุมนุมกันที่ไหนอย่างไรนี่เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดส่วนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่ารัฐต้องหยุดการคุกคามประชาชนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปธนาธรบอกว่าก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ขอให้เจ้าหน้าที่หยุดคุกคามประชาชน นี่ฮะคุณผู้ชมครับเป็นสถานการณ์ที่อัปเดตให้ฟัง ล่าสุดเลยนะครับส่วนเมื่อคืนนี้มีใครถูกจับไปที่ตชดภาคหนึ่งบ้างเนี่ยนะครับ เอาคนหลักๆเลยนะฮะหนึ่งฟอร์ดฟอร์ดทัดเทพแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกโดนจับนะฮะโดนจับเขาโพสต์ข้อความเองว่าเขาโดนไปเป็นที่เรียบร้อยสองอันนี้ก็เป็นแกนนำคนดังของฝ่ายคนเสื้อแดงนะครับฟอร์ดเส้นทางสีแดงฟอร์ดเหมือนกันอีกคนหนึ่งฟอร์ดทัดเทพอีกคนหนึ่งฟอร์ดเส้นทางสีแดงสมบัติทองย้อยครับซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นหัวหน้าชุดการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ว่าได้นะครับก็ถูกควบคุมตัวไปที่ตชดภาคหนึ่งเช่นเดียวกันและยังมีผู้ชุมนุมอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ถูกจับไปที่ตชดภาคหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแต่ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะครับว่าถูกจับไปขนาดไหนถูกจับไปกี่คนนะครับเดี๋ยววันนี้ทีมงานของเราลงพื้นที่หลายจุดนะครับก็เริ่มที่จุดแรกนะครับวันนี้มีการแจ้งเข้ามานะครับว่าจะมีคณะบุคคลเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณช่อพนิกาวานิช จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับช่อพนิกาวานิชแต่ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นการแจ้งข้อหา อะไร หลักฐานเป็นอย่างไรแต่มีการประชาสัมพันธ์มาแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับส่วนคนที่ถามว่าไม้โดนหรือเปล่านะครับยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับถ้ายืนยันข่าวตรงนี้เนี่ยไม้พานุพงษ์จาดนอกยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปที่ตชดภาคหนึ่งนะครับ ยังไม่ถูกควบคุมตัว นี่เป็นข่าวสารล่าสุดถ้าเอากันจริงๆตอนนี้น่าจะเกินสามสิบคนไปแล้วนะครับที่ถูกจับกุมตัวไปที่ตชดภาคหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนมีชื่อเสียงคนแถวหน้าหรือว่าคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นแกนนำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดคณะราษฎรเดิมเขาจึงเปลี่ยนชื่อบอกว่าเขาไม่มีคำว่าคณะละต่อจากนี้ให้เรียกกลุ่มราษฎรกลุ่มราษฎรและทุกคนจะเป็นแกนนำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตให้ความคิดเห็นนะครับ เรื่องของการชุมนุมแบบไม่มีแกนนำเนี่ยในแง่ของในแง่ของการสร้างภาพลักษณ์หรือว่าความรู้สึกเนี่ย มันก็คงจะเป็นการสร้างความรู้สึกที่ทุกคนมีส่วนร่วมเหมือนกันไม่ได้มีใครโดดเด่นเป็นแกนนำนะครับแต่ในแง่ของสถานการณ์ณขณะนี้ถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับถือว่าไม่ปลอดภัยเพราะว่า เพราะว่าการชุมนุมที่ ที่เกิดการเผชิญหน้ากันในลักษณะนี้และเกิดการปะทะขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า วันนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ยการปะทะจะรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือไม่ การมีแกนนำจะช่วย ควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับผมเคยผ่านม็อบมาในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกม็อบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ยนะครับต้องมีแกนนำนะครับคอยบอกคอยสั่งคอยชี้คอยประกาศ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมวลชนซึ่งอยู่แนวสายตาเดียวกันเนี่ยทุกคนจะจะเห็น จะเห็นวิสัยทัศน์เนี่ยเหมือนกันหมดก็คือแนวราบแต่ถ้าแกนนำจะอยู่มุมสูงเขาจะเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้ให้หยุดก่อนให้หนีไปทางนี้ให้ก้มให้หยุดให้ดันให้ถอย มันจะบอกได้แต่ถ้าไม่มีแกนนำแล้วมันอาจจะควบคุมกันลำบากนะครับมันจะควบคุมกันลำบากอันนี้ก็ต้องก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ณขณะนี้สามารถรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ต่างจังหวัดเข้ามาได้นะครับว่าในพื้นที่จังหวัดไม่ว่าจะเหนืออีสานใต้กลางออกตกเนี่ยนะครับวันนี้มีการจัดกิจกรรมแฟลชม็อบตรงไหนกันบ้างส่วนกทมยังไม่ระบุสถานที่แต่จะบอกตอนสี่โมงเย็นนะครับหากว่าสถานการณ์ที่ต่างจังหวัดมีการชุมนุมในลักษณะเดียวกับที่กทม ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะมีการประกาศพรก ในมาตราที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมเนี่ยเพิ่มขึ้นในพื้นที่จังหวัดอื่นๆหรือไม่คือตอนนี้พรกคลุมทั้งประเทศนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะใช้มาตราอะไรนะครับมาควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่นั้นๆนะครับ นี่ฮะ ก็ขอให้ทุกคนมีสตินะฮะแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมหากตัดสินใจจะเข้าร่วมการชุมนุมก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมผมคงไม่ต้องบอกแล้วมั้งครับที่ที่ต้องเตรียมไปเนี่ยนะครับก็เตรียมไปให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะ ได้รับอันตรายได้นะครับก็ขอให้มีสติเจ้าหน้าที่ก็สั่งห้าม ไม่ให้มีการชุมนุมนะครับแต่ความรู้สึกของประชาชนณขณะนี้หลายคนก็อยู่เฉยไม่ได้ นะครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ผมเอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ ได้รับทราบได้รับทราบส่วนพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ออกอ่ะเมื่อวานนี้เขาพูดคำนี้เลยนะครับ ไม่ออกอ่ะแล้วก็เป็นการแถลงพร้อมกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ด้วยสีหน้าท่าทางที่จะใช้คำว่ายิ้มแย้มแจ่มใสยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อแน่นอนนะครับไม่ไม่ยุติง่ายๆก็ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ถ้ามีสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจก็จะได้รีบรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับ